อยากติดตามข่าวแสบๆนัวๆนะครับ ติดตามได้ที่ YouTube วันบันเทิงนะครับ ผมแล้วพี่น้องจะได้พบกับความแสบความนัวนะครับของข่าว อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นำเด้อ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะฮะของศิลปินดารานะครับแล้วก็แน่นอนนะครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นวิกฤตจริงๆครับในทุกๆภาคส่วนของเศรษฐกิจเรานะในทุกๆอาชีพมีผลกระทบหมด
ค่ะ อืม ค่ะ
เช่นเดียวกับคนในวงการบันเทิงครับโอ้โหละครถ่ายไม่ได้งานอีเวนต์จัด่ไม่ได้
ใช อืม
เหล่าคนบันเทิงก็มีผลกระทบครับก็เลยมีอาชีพเสริมในช่วงของโควิด สิบเก้า ตอนนี้มีการระบาดในระลอกใหม่
ใช
นะครับก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปทำธุรกิจที่ตัวเองทำตอนช่วงโควิด
่
สิบเก้า หรือเปล่า
ค่ะ
วันนี้เราได้รวบรวมมาทั้งหมดครับว่าคนบันเทิงทำธุรกิจเสริมอะไรบ้างในช่วงของโควิด สิบเก้า ครับ
เมื่อโควิด สิบเก้า พรากคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ รวมถึงงานโชว์ตัวต่างๆ ซึ่งเป็นรายได้หลักของเหล่าคนบันเทิงไปนั้น ดาราหลายคนเมื่อว่างงานก็เลยต้องหันมาทำอาชีพเสริมหารายได้จุนเจือครอบครัว เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในช่วงวิกฤตแบบนี้ เริ่มกันที่แรปเปอร์คนดังที่ก่อนหน้านี้เคยมีงานแทบจะทุกวันอย่างกอล์ฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ลุกขึ้นมาขายหมูปิ้งหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวโดยไม่กลัวเสียภาพลักษณ์เลยสักนิด และบอกเลยนะคะว่าร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งของเขาตอนนี้กำลังไปได้ดี มีเกือบสิบสาขาแล้ว และก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยละค่ะ
ทำอะไรมาหลายปีคือได้รางวัลรางวัลมา วันหนึ่งอาชีพอย่างเราเนี่ยถ้าแสงไม่ฉายมาจับซะเกิดสถานการณ์บ้านเมืองซะมันเป็นอาชีพที่งอนแง่นมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรรับประกันได้เลยก็จงเตรียมใจรับมันซะว่านี่แหละขึ้นได้มันต้องมีลงได้
มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่คิดค้นหมูทอดสูตรอร่อยล้ำมายืนทอดขายด้วยตัวเอง โดยมีคุณแม่และครอบครัวช่วยกันคนละไม้ละมือ ทั้งหล่อและขยันแบบนี้ขอเป็นลูกสะใภ้ด้วยคนได้ไหมคะเนี่ย
ที่ผมมาทำตรงนี้ไม่ได้แย่งอาชีพใคร แล้วตอนนี้เราจะมารอให้ใครก็ไม่รู้มาช่วยเราไม่ได้ ช่วยตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อน ใช่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยครับ ว่าอย่างผมยังไม่ได้มาหากินเลย อย่าเพิ่งท้อกันดีกว่า
ด้านของแอมพิรวัตรขอนำมอเตอร์ไซค์คู่ใจออกมาช่วยหาเงิน ด้วยการรับจ้างส่งอาหารเดลิเวอรี่ แม้รายได้จะไม่มากเท่างานในวงการบันเทิง แต่ก็เป็นอาชีพสุจริต ซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเขาขอเก็บเข้าบัญชีของลูกชายทั้งหมด ส่วนนักร้องตัวแม่อย่างไฮอาภาพรที่ถูกยกเลิกงานคอนเสิร์ตทั้งหมดแต่ยังคงต้องเลี้ยงดูทีมงานอีกหลายชีวิต จึงเกิดเป็นไอเดียทำปลานิลแดดเดียว by อาภาออกมาขายจนยอดสั่งซื้อพุ่งไม่หยุดจากที่คิดทำเล่นๆช่วงโควิด ตอนนี้ขยายไปไกลถึงขั้นทำโรงงานเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว ส่วนเธอคนนี้นอกจากจะมีฝีมือทางด้านการแสดงแล้วมารี เบรินเนอร์นางเอกของช่องวันสามสิบเอ็ดยังมีฝีมือในการทำอาหารอีกด้วย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์หมูเส้นมารีเนี่ยการันตีความอร่อยจนต้องยกนิ้วให้เลยละค่ะ เรียกว่าเปิด pre-order ครั้งใดก็หมดรวดเร็วใครสั่งช้าก็อดกินไปละค่ะ งานกองถ่ายต้องหยุดพักแต่ค่าใช้จ่ายไม่หยุดเดิน ผู้กำกับอย่างหนุ่มอรรถพรเลยผันตัวออกมาเป็นเชฟ ปรุงรสเนื้อแกะนิวซีแลนด์สุดเข้มข้นในชื่อแบรนด์ที่ว่าเอแลมที่คุณภาพเกินราคามากๆ ส่วนคู่รักที่ช่วยกันทำมาหากินต้องยกให้กับฮั่นอิสริยะและแฟนสาวอย่างซอจียอนที่ตอนนี้หันมาขายน้ำส้มภายใต้แบรนด์ดีจัง ซึ่งทำมาได้แปดเดือนแต่ยอดขายดีเกินคาด ลงมือลงแรงด้วยตัวเองเกือบทุกขั้นตอน เจ๊ชิมแล้วบอกเลยว่าสดชื่นม มาก ส่วนหนุ่มคนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นเถ้าแก่ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับแกงส้มธนทัศน์ที่หันมาจับธุรกิจร้านกาแฟ แต่พอถึงช่วงโควิดก็เลยต้องปรับเป็นการขายแบบ Delivery แถมยังส่งด้วยตัวเองพร้อมลดราคาอีกด้วย เพื่อพยุงธุรกิจของตัวเองให้ไปต่อได้ ปิดท้ายด้วยธุรกิจใหม่ของนักร้องพ่อลูกอ่อนหนุ่มกะลาที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแก้มตุ๋ยสวนกระแสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆจนล่าสุดขยายกิจการเปิดเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นแบบจริงจังซึ่งตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวมีแฟรนไชส์ไปแล้วกว่า สี่ สาขา เรียกว่าขายดิบขายดีออเดอร์แน่นทุกวันเลยละค่ะ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไปได้สวยเลยนะครับ จุดมุ่งหมายของผมคือมีแฟนเพลงที่อยากจะอุดหนุน แต่ว่าอุดหนุนไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าทางเดียวที่จะทำให้แฟนเพลง ได้ชิมได้เร็วที่สุดคือลงห้างสรรพสินค้าแล้วร้านสะดวกซื้อเอาเวลาเจอผมก็หิ้วถุงลูกชิ้นมาผมเซ็นถุงลูกชิ้นให้
ขอบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และยังเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆ ให้ลุกขึ้นมาสู้กับพิษโควิด สิบเก้า อีกด้วยละค่ะ
โอ้ปรบมือจริงๆครับให้กับแบบอย่างที่ดีนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะเพราะว่าตอนนี้โควิด
เออจริงๆ ค่ะ
สิบเก้า กลับมาระบาดอีกระลอกหนึ่งนะครับผมเชื่อว่ามีผลกระทบกับทุกภาคส่วนจริงๆ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ตัวเองและก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ